จะทำยังไงดีเมื่อเรารู้ว่ากระต่ายของเราตั้งท้อง เราจะให้กินอะไรบำรุงแบบไหน ให้กินอะไรบ้างถึงจะเพียงพอต่อร่างกายของคุณแม่ที่ตั้งท้องอยู่ คลิปนี้ม้วนเดียวจบเลยนะคะ สั้นๆง่ายๆ รับรองทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cc Exotic House ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำทุกคนในเรื่องการดูแลกระต่ายในช่วงที่เขาตั้งท้องอยู่นะคะ กระต่ายที่กำลังตั้งท้องอยู่เราจะดูแลยังไง ดูแลแบบไหน ให้กินอะไรบ้าง และให้กินในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อร่างกายของคุณแม่แล้วก็คุณลูกที่อยู่ในท้อง แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง Cc Exotic House เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าเรารู้ว่ากระต่ายของเรากำลังตั้งท้องมีเบบีอยู่ในท้องอยู่ สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะคะ ก็คือการแยกเจ้าคุณพ่อออกไว้อีกกรงหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เจ้าคุณพ่อแล้วก็เจ้าคุณแม่เขาอื้อกันในระหว่างที่มีเบบีอยู่ในท้อง แล้วเพื่อให้คุณแม่เขาได้พักผ่อนได้เพียงพอด้วยนะคะถ้ากับว่าเรามีเวลาบำรุงคุณแม่แค่ สามสิบ วันเองนะคะ ใน สามสิบ วันนี้เราจะบำรุงคุณแม่ด้วยการเน้นอาหารที่เป็นโปรตีนสูง อาหารที่ช่วยบำรุงแล้วก็กระตุ้นน้ำนมให้คุณแม่นั่นเองนะคะ และอาหารที่มีโปรตีนสูงสำหรับคุณแม่จะมีหญ้าอัลฟาฟาหญ้าทิม หญ้าขน แล้วก็หญ้าถั่วคาวาเคสนะคะ อาหารที่ช่วยบำรุงแล้วก็กระตุ้นน้ำนมได้ดีนะคะ จะมีเป็นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายจะเป็นของไทยหรือว่าของต่างประเทศก็ได้นะคะ ทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีข้าวโพดดิบ มีผักโขม ผักคะน้า ผักสลัด ฟักทอง ต้นข้าวสาลีก็สามารถใช้ได้นะคะ อันนี้คือบำรุงนมได้ดีเลยนะ ผักสดก็อยากให้ทุกคนแบ่งเป็นสองมื้อนะคะ แบ่งให้เขาเป็นสองมื้อ อย่างเช่นมื้อเช้าเราให้เป็นเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ ผักสดหนึ่งกำมือ แล้วก็หญ้าแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือก็พอนะคะ เพราะว่าในช่วงกลางวันกระต่ายเขาจะเน้นนอนหลับพักผ่อนมากกว่าการกินนั่นเองนะคะ แต่เราจะไปเน้นอาหารในช่วงมื้อค่ำแทนนะคะ มื้อค่ำจะเป็นมื้อใหญ่สำหรับกระต่ายเลยนะคะ เพราะว่ากระต่ายเขาเป็นสัตว์ที่หากินแล้วก็ออกวิ่งเล่นในตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ โดยที่เราจะให้อาหารเม็ดประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ผักสด หนึ่งกำมือเหมือนเดิมนะคะ ส่วนหญ้าแห้งอัดก้อนใหญ่ไปเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ากลางคืนเขาจะกินบ่อยกว่าตอนกลางวันนั่นเองนะและผักสดที่เราควรระวังนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี มะเขือเทศ ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักคะน้านั่นเองนะคะ ผักสดที่ห้ามกระต่ายกินเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นพวกผักตระกูลที่มีกลิ่นฉุนนั่นเองนะ จะมีพวกต้นหอม กระเทียม เอ่อ หอมแดง แล้วก็มันฝรั่ง เมล็ดถั่วต่างๆ แล้วก็ผักกาดแก้ว ผักกาดหอม ทีนี้มาถึงน้ำดื่มบ้างนะคะ น้ำดื่มนอกจากจะเป็นน้ำที่สะอาด แล้วก็ยังมีวิตามินรวมที่สามารถหยดใส่น้ำให้เจ้าคุณแม่กินได้ตลอดเลยนะคะทุกคน วิตามินรวมอันนี้จะเป็นวิตามินรวมสำหรับสัตว์ฟันแทะโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นวิตามินรวมที่หยดใส่กับน้ำ ส่วนปริมาณที่จะหยดใส่น้ำเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ยังไงก็คือเขาจะเขียนบอกอยู่ข้างกล่องนั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถอ่านข้างกล่องได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ใช้ในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะคะ วิตามินรวมนี้นอกจากคุณแม่จะกินได้แล้ว ก็ยังสามารถหยดให้กระต่ายกินได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ ทุกคน นอกจากที่เราจะดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็บำรุงว่าที่คุณแม่ด้วยตัวเราเองแล้ว ในระหว่างนี้เรายังต้องพาคุณแม่ไปตรวจเช็คร่างกาย แล้วก็ตรวจเช็คเบบีในท้องกับคุณหมอด้วยนะคะ ที่เราต้องพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพร่างกายกับคุณหมอก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเจ้าคุณแม่เพื่อสุขภาพคุณแม่ แล้วก็เพื่อสุขภาพคุณลูก แล้วก็เพื่อความสบายใจของคุณยายอย่างเราด้วยนะคะ ถ้าเราดูแลว่าที่คุณแม่ให้สมบูรณ์แข็งแรงในช่วงระหว่างที่เขาตั้งท้องดีเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การรอด เปอร์เซ็นต์ความแข็งแรงของเบบีที่อยู่ในท้องก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ การบำรุงดูแลว่าที่คุณแม่ในระหว่างที่เขาตั้งท้องก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราเชื่อว่าคุณยายทุกคนสามารถทำได้แน่นอน อี พี หน้าเราจะมาต่อกันที่การดูแลบำรุงและเลี้ยงดูลูกกระต่ายในช่วงแรกคลอดกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลยังไงบำรุงยังไง คุณแม่กับคุณลูกเขาจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คุณลูกเขาก็จะได้โตขึ้นมามีภูมิต้านทานที่เพียงพอนะคะ
Okay.
เราจะมาสรุปให้ทุกคนได้ดูคลิปเดียวม้วนเดียวจบเหมือนกันนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ และคลิปนี้เรากับมูจิก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ